สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า KEMAH TERLARANG สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวได้เล่าถึงนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่ไปเข้าค่ายในป่าลึกลับ จนมันทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาด สิ่งเหนือธรรมชาติที่ยากจะอธิบายได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ปี สองพันสิบหก ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย กำลังมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม โดยมิกกับชานรุ่นพี่ที่ควบคุมงาน ก็พากันออกสำรวจ location ต่างๆ ซึ่งพวกเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่า สถานที่จัดงานในปีนี้ จะต้องไม่ซ้ำกับปีไหนๆ และในวันนั้น พวกเขาก็บังเอิญได้ไปเจอกับสถานที่โบราณ ที่ตั้งอยู่กลางป่านะครับ พวกเขาที่เห็นก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเนื่องจากทุกอย่างมันตรงกับคอนเซปต์ที่จัดงาน แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ การจะเข้ามาใช้พื้นที่อื่นได้ ก็ต้องขออนุญาตเสียก่อน เฮรูชายที่เป็นที่ปรึกษาของงานนี้ เขาก็พอจะรู้จักกับคนท้องถิ่น เขาจึงได้พามิกับชาญ ไปพบผู้เฒ่าซอนโตผู้อาวุโสของที่นี่ จากนั้นพวกเขาก็ได้เล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่พอผู้เฒ่าซอนโตได้ยิน เขาก็มีสีหน้าเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัดเจน เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับการจัดงานหรอก ลองไปดูที่อื่นดีกว่า แต่เฮรูก็บอกนะครับ ว่าพวกเขาไปสำรวจมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ก็มีการจัดงานเหมือนกัน ส่วนภาคอื่นๆ ก็เจอกับเรื่องอากาศที่แปรปรวน ฝนตกจนทำให้ทุกอย่างไม่เอื้ออำนวย เขาจึงมองว่าที่นี่เหมาะสมที่สุด แถมยังมีห้องน้ำให้ใช้งานอีกด้วย แต่ยังไงก็ตาม สีหน้าของผู้เฒ่าซอนโตก็ยังดูไม่ดีนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นกังวลเพราะสถานที่แห่งนี้มันมีสิ่งลึกลับ ยากเกินจะอธิบายได้ แต่เฮรูก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดอะไรขึ้น เขาจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง วันต่อมา มิกกับชานก็ได้เอาเรื่องนี้มาแจ้งให้กับรุ่นน้องทุกคนทราบเขาชี้แจงถึงจุดต่างๆที่สามารถเข้าใช้งานได้ แต่พอมาถึงสถานที่หนึ่ง ที่มีชื่อว่าเซนดัง เขาบอกว่าที่นี่คือเขตต้องห้ามไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปทำกิจกรรมเด็ดขาด ซึ่งผู้เฒ่าส่วนตัวเป็นคนสั่งมานะครับ และขณะเดียวกัน หนังก็ได้เผยให้เราพบกับตัวละครสำคัญ ที่มีชื่อว่าริน เด็กสาวมัธยมปลาย เธอมีเพื่อนสนิทชื่อว่าไนลา ซึ่งไนลาเป็นคนชอบค้นคว้าหาข้อมูล ไม่ว่าจะทำอะไรเธอต้องศึกษาให้ดีก่อน และจู่ๆไนลา ก็บังเอิญได้พบกับข่าวของหมู่บ้านวานาอาลูสสถานที่ที่พวกเธอจะไปเข้าค่ายนะครับโดยข่าวนั้นบอกว่าที่นั่นเคยมีคนได้หายตัวไป แถมยังเป็นสถานที่ขึ้นชื่อในเรื่องลี้ลับอีกด้วย เธอจึงพยายามจะเอาให้รินดูแต่รินกลับไม่สนใจนะครับ วันต่อมาคุณครูก็ได้นัดนักเรียนทุกคน มาตรวจอุปกรณ์เข้าค่าย หลายคนก็ได้เตรียมผ้าห่มมุ้งหมอนทั่วไป แต่สำหรับรินกลับไม่ใช่ สิ่งที่เธอเตรียมมาก็คือยารักษาโรคและที่มันเป็นแบบนี้คือเธอป่วยนะครับเธอเป็นโรคหอบทำอะไรแป๊บเดียวก็เหนื่อย แต่เธอก็ใจสู้เธอพยายามจัดการตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นซ้อมวิ่ง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้เธอเป็นภาระของเพื่อนๆ และตามธรรมเนียมการเข้าค่าย ก็ต้องมีการแสดงละคร เฮโรจึงได้นำนักเรียนทุกคนมาซ้อม ซึ่งละครที่พวกเขาจะแสดง ก็มีชื่อว่าโรโรปูตี เป็นละครเกี่ยวกับชีวิตลูกสาวกษัตริย์ที่ถูกคนรักฆ่าตาย แต่ขณะที่ซ้อมอยู่นั้น คนที่รับบทเป็นโรโรปูตีดันไม่สบาย เฮโรจึงต้องจำใจหาคนอื่นมาแสดงแทน และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือรินนั่นเองครับแต่รินก็บอกว่าเธอไม่ค่อยถนัดภาษาชวา กลัวว่าจะแสดงออกมาได้ไม่ดี เฮโรก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะสอนให้เอง ทางด้านไนลาก็เป็นกำลังใจให้ เพราะเธอเห็นว่ารินน่ะเป็นคนสวย น่าจะเหมาะกับบทนี้ พอถึงตอนค่ำก่อนที่จะมีการไปเข้าค่าย ทางด้านมิกกับเพื่อนๆก็ได้ไปหาผู้เฒ่าซนโตอีกครั้งนะครับเนื่องจากผู้เฒ่าซนโตจะพาพวกเขาทำพิธีกรรม ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง โดยผู้เฒ่าซนโตได้ฝังเครื่องรางบางอย่างลงไปในดิน จากนั้นเขาก็บอกว่า จนกว่าจะจบงาน อย่ากดเครื่องรางอันนี้ขึ้นมาเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะมีเรื่องไม่ดีได้เกิดขึ้น และการขออนุญาตนี้ก็ยังไม่มีการตอบรับจากเจ้าที่ทันทีนะครับผู้เฒ่าซนโตจึงบอกให้ทุกคน อยู่ค้างที่นี่ก่อนสักคืน ทุกคนก็เข้าใจ แต่ในขณะที่มิกกำลังคุยอยู่กับเพื่อน จู่ๆหางตาของเขาก็มองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินหายเข้าไปในป่า ด้วยความสงสัยเขาจึงตามเข้าไปดู แต่พอไปถึงเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อเขาเห็นว่าที่นั่นมันไม่มีใครอยู่เลย กลางดึกในคืนเดียวกัน ทางด้านมิกก็เหมือนจะนอนไม่หลับ อาจเป็นเพราะไม่คุ้นชินกับสถานที่ แถมตอนนั้นเขายังได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ที่ดังออกมาจากในป่า เขาที่เดินเข้ามาดู แต่ก็ไม่พบอะไรเหมือนเดิม ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ผู้เฒ่าซอนโตได้เข้ามาทักอีกครั้ง เขาบอกว่าอยู่ที่นี่อย่าเดินมั่วซั่ว เพราะป่าแห่งนี้ไม่เหมือนที่อื่น อาจทำให้หลงทางได้ และผู้เฒ่าซอนโตก็บอกอีกนะครับ ว่าตอนนี้เจ้าที่ได้อนุญาตแล้ว ผู้เฒ่าซอนโตก็หวังว่าพวกเขาจะไม่ทำอะไรที่เกินเลย ทางด้านมิกก็รับปากนะครับ พอถึงตอนเช้า ก็เป็นวันที่ต้องเดินทาง เสียงรถหกล้อสองคัน ได้วิ่งตรงเข้ามาในป่า แต่พอมาถึงยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆรินก็รู้สึกแปลกๆ เธอมองไปที่ธารน้ำ เนื่องจากเธอได้ยินเสียงของใครบางคน ที่กำลังร้องเพลงมาจากไกลๆ และพอมาถึงที่พัก ต่างคนก็ต่างแยกย้ายเอาข้าวของไปเก็บ ทางด้านลินก็ได้แต่อัดยาแก้หอบไปหนึ่งปืด เนื่องจากอาการหอบของเธอกำเริบนะครับ จากนั้นมิก็เรียกให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรม แต่ก่อนที่จะเริ่ม เขาก็ให้ทุกคนสวดภาวนา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆรินก็กรีดร้องแล้วก็ล้มไปนั่งกับพื้น เธอมีท่าทีแปลกๆ คล้ายหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เธอจึงรีบกลับที่พัก ทำจิตใจให้สงบ ซึ่งตอนนั้นไนลาก็ได้เข้ามาหานะครับ เธอถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ลินจึงเล่าให้ฟังว่า เธอรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง ได้เข้ามาใกล้ตัวของเธอ หนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า ในตอนนั้นมีผีตนหนึ่ง ได้เดินเข้ามาใกล้เธอจริงๆนะครับ ขณะเดียวกัน ลิเดียรุ่นพี่ที่เป็นผู้ทำฐาน เธอก็ได้ออกไปติดป้ายตามจุดต่างๆ แต่บังเอิญตอนนั้นเธอก็เห็นว่าในเซนดัง มันมีเต็นท์หลังหนึ่งได้ถูกกางอยู่ เธอก็รู้ดีนะครับ ว่าที่นี่คือเขตต้องห้าม แต่ใครดันทะลึ่งทำผิดกฎ เธอจึงรีบเข้าไปตรวจสอบ เธอมองดูข้างใน แต่ก็ไม่พบอะไร ไม่มีข้าวของเครื่องใช้ คล้ายกับว่าจะเป็นเต็นท์เปล่าๆ แต่พอเธอจะกลับออกมาเท่านั้นแหละ เธอก็เห็นว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไป จากท้องฟ้าที่สว่างเหมือนตอนกลางวัน จู่ๆก็มืดครึ้มกลายเป็นตอนค่ำ เธอที่รู้สึกกลัวจึงรีบวิทยุไปหาเพื่อน แต่เสียงที่ตอบกลับมา ฟังดูแล้วก็น่าขนลุกมากๆ เมื่อเธอได้ยินว่ามันเป็นเสียงดนตรีกาเมลัน ที่แทรกมากับเสียงพูดของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอจึงพยายามตั้งใจฟัง จนจับใจความได้ประมาณว่า ให้รีบกลับออกไปซะ เธอที่ได้ยินก็ทิ้งวิทยุทันที แต่จู่ๆทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เธอเห็นว่าตรงนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เธอจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับมิก ด้วยความสงสัยเขาจึงตามไปดู แต่ก็ไม่พบอะไรเหมือนเดิม และฉากก็ได้ตัดกลับมาที่ค่าย ตอนนี้หลายคนก็เริ่มทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นแข่งกางเต็นท์หรือชักกระเยอซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าทีมของริน ไม่สามารถสู้ทีมอื่นได้ เนื่องจากอาการหอบของเธอกำเริบ แต่เพื่อนๆก็เข้าใจนะครับ ต่อมา รินก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ และบังเอิญตอนนั้น เธอก็แอบได้ยินเพื่อนกลุ่มหนึ่งนินทาเธอ ที่เธอรับบทแสดงเป็นโรโรปูตี ซึ่งหนึ่งในกลุ่มนี้คือนักแสดงเก่า เธอบอกว่าถ้าเธอไม่ป่วย ไม่มีทางที่รินจะได้มาแสดงแทน รินที่ยืนฟังอยู่ในห้องน้ำ เธอก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ จนเวลาผ่านไปสักพัก หลังจากที่เธอทำธุระเสร็จ เธอก็จะรีบกลับออกไป แต่จู่ๆตอนนั้น เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเธอได้ยินว่ามีเสียงสะอื้น ได้ดังออกมาจากห้องน้ำ ด้วยความสงสัยเธอจึงเดินไปดู เธอเปิดเข้าไปข้างใน แต่ก็น่าแปลก ที่ในนั้นไม่มีใครอยู่เลย ทุกอย่างว่างเปล่า เธอที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงจะรีบกลับออกไปนะครับ แต่เดินยังไม่ทันจะถึงสามก้าว เธอก็เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ที่สะท้อนอยู่ในกระจก เธอจึงรีบหันกลับไปดู แต่ก็พบว่าตรงนั้นไม่มีอะไรอยู่เลย ขณะเดียวกัน สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นแหวนวงหนึ่งที่หล่นอยู่บนพื้น เธอจึงหยิบขึ้นมาดู แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆก็มีงูได้เลื้อยมาฉกที่มือของเธอ เธอที่ตกใจจึงปล่อยแหวนทิ้ง แล้วเธอก็กลับออกมาทันที แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รินก็มีท่าทีเปลี่ยนไปนะครับ จากที่เธอเป็นคนเหนื่อยง่าย ตอนนี้เธอกลับวิ่งไม่หยุด จนทำให้ทีมของเธอชนะกิจกรรมวิ่งผลัด แต่คนที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือชาญ ที่เขาเผลอถ่ายรูปติดอะไรบางอย่าง เขาเอามานั่งซูมดู ก็เห็นว่าที่ข้างหลังของริน มันมีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งได้ปรากฏอยู่ เขาที่เห็นก็สงสัยอยู่นะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร และในวันเดียวกัน ทางด้านเฮรูก็ได้มาถึง ซึ่งหนังก็ทำให้เราเห็นว่า เขาไม่ค่อยมีบทบาทในค่ายสักเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นแค่ที่ปรึกษา คอยจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น เขาจึงแยกตัวออกมาอยู่คนเดียว และในวันนั้น เขาก็ได้ถามกับมิก ว่าได้โรยเครื่องรางตามที่เขาบอกหรือเปล่า ซึ่งเครื่องรางอันนั้นก็คือเมล็ดข้าวสีเหลือง มันเป็นเครื่องรางช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย ทางด้านมิกก็ตอบว่าเขาทำตลอด และหลังจากคุยกันเสร็จ เฮรุก็ได้ท่องบทสวดบางอย่าง แต่ยังไม่ทันจะจบ เขาก็มีอาการผะอืดผะอม อาเจียนออกมาเป็นเมล็ดข้าว และฉากก็ได้ตัดมาที่กลุ่มนักเรียน ตอนนี้พวกเขาได้มาทำกิจกรรมอยู่ตรงสะพาน แต่จู่ๆหนึ่งในตัวแทน ก็ถูกบางอย่างเข้าครอบงำ มันพาเขากระโดดลงมาข้างล่าง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ตุย ทุกคนจึงรีบพาเขากลับมาที่ศาลา เฮรูที่ทราบข่าว เขาก็เข้ามาช่วย เขาเอาบทสวดขึ้นมาท่อง แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล และในเวลาเดียวกัน รินก็เห็นว่าที่ข้างนอก มันมีผู้หญิงคนหนึ่งได้ยืนอยู่ เธอที่เห็นก็รู้สึกกลัว เธอจึงรีบกลับไปที่พัก เธอมุดเข้าไปในผ้าห่ม แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ตามเธอมาเหมือนเดิม ซึ่งฉากนี้นางจะบอกให้เรารู้ว่า รินไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วนะครับเธอถูกผู้หญิงคนนั้นครอบงำและในคืนเดียวกัน เหตุการณ์ชุลมุนก็เกิดขึ้นไม่หยุดหลายคนถูกบางอย่างเข้าสิงร่าง พวกมิกที่เห็นท่าว่าจะไม่ดีพวกเขาจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากผู้เฒ่าซันโต พอเขามาถึงเขาก็รีบช่วยเหลือทันที นั่นจึงทำให้สถานการณ์เบาบางลงแต่วิญญาณที่เข้าสิงร่างก็ยังไม่ออกนะครับ ผู้เฒ่าซันโตจึงบอกว่าต้องรีบให้ทุกคนออกไปจากที่นี่โดยด่วนแต่มันก็ไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิดเนื่องจากตอนนั้นฝนดันตกหนักส่งผลให้สะพานขาดไม่สามารถข้ามกลับไปได้ โดยความที่ไม่มีทางเลือกผู้เฒ่าซันโตจึงบอกให้ทุกคนกลับไปรอที่เดิม ส่วนเขาจะรีบหาทางไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ไกลๆและฉากก็ได้ตัดกลับมาที่ศาลาตอนนี้ทุกคนได้มารวมตัวกัน ซึ่งหลายคนก็เกิดหิว รุ่นพี่จึงได้เอาอาหารมาให้ทาน แต่ลีเดียก็เห็นว่ารินไม่ยอมกินกับเพื่อนนะครับเธอจึงถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า รินที่ถูกบางอย่างเข้าสิงร่างเธอก็บอกว่าเธอจะกินได้ ก็ต่อเมื่อมีมหรสพให้ดู และพูดยังไม่ทันจะขาดคำ ลีเดียก็เริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง เธอเต้นรำทั้งที่ไม่เคยทำ หลายคนที่เห็นก็ตกใจมากๆโชคดีที่ตอนนั้นเฮรูได้เข้ามาช่วยเอาไว้ นั่นจึงทำให้เธอมีสติกลับคืนมา แต่กลางดึกในคืนเดียวกัน ทางด้านไนลาก็เกิดปวดท้องเธอจึงไปเข้าห้องน้ำโดยมีรินนั้นไปเป็นเพื่อน แต่ขณะที่เธอกำลังทำธุระอยู่ จู่ๆเธอก็เห็นว่ามีงูตัวใหญ่ ได้เลื้อยมาที่ข้างหลังของเธอ เธอที่ตกใจจึงรีบหนีออกมา ซึ่งงูตัวนั้นก็จะตามมาเล่นงานเธอเหมือนเดิม รินที่เห็นจึงได้เข้ามาช่วย เธอจ้องไปที่งู แล้วจู่ๆมันก็ถอยกลับออกไป ไนลาก็พยายามถามกับริน ว่าเธอทำได้ยังไง แต่รินก็ไม่ยอมตอบนะครับเธอเอาแต่ยืนตาแข็ง และตอนนี้ทางด้านมิกก็ได้เสนอ ว่าให้หยุดกิจกรรมเอาไว้ก่อน แต่เฮรูก็ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าทุกอย่างได้ทำเอาไว้หมดแล้วให้ดำเนินกิจกรรมต่อไป ในคืนวันนั้น หลังจากที่ทุกคนนอนหลับมิกก็ได้เอาเมล็ดข้าวสีเหลืองไปโรยไว้รอบๆที่พักนะครับแต่เขาก็ไม่ทันสังเกตว่าตอนนั้นมีชายโบราณคนหนึ่งได้จ้องมองเขาอยู่ จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ก่อนพระอาทิตย์จะโผล่พ้นขอบฟ้า ก็ถึงภารกิจที่ต้องเดินป่า โดยผู้คุมได้แบ่งนักเรียนออกเป็นหลายกลุ่ม แต่กลุ่มที่มีปัญหาที่สุดก็คือกลุ่มของริน เนื่องจากรินได้หายตัวไป ทุกคนจึงได้ช่วยกันออกตามหา พวกเขาย้อนกลับไปที่ทางเดิม แต่เดินอีท่าไหนก็ไม่รู้ จู่ๆไนลาก็พลัดลงจากเพื่อนๆเธอมาโผล่ที่กลางป่า แล้วเธอก็ถูกผีตนหนึ่งเข้ามาเล่นงาน ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกัน กับที่ฉันได้ไปเจออะไรบางอย่างนะครับเขากลับออกมาอย่างหน้าตาตื่น และพอเพื่อนๆได้มาเจอกับไนลาพวกเขาก็รีบพาเธอกลับมายังค่ายแต่ดูเหมือนสถานการณ์จะแย่ลงกว่าเดิม เนื่องจากตอนนั้นมีหลายคน ได้ถูกบางอย่างเข้าสิงร่าง แต่โชคก็ยังเข้าข้างอยู่นะครับที่ตอนนั้นผู้เฒ่าซันโตได้กลับมาพอดี เขาจึงรีบช่วยทุกคนเอาไว้ แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับตอนนี้ยังไม่มีใครได้พบกับริน แถมสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้เฮรูยังได้หายตัวไปอีก มิกจึงได้รวมกลุ่มกับชาญเพื่อที่พวกเขาจะออกตามหา แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน พวกเขาก็ต้องภาวะกลับมา เนื่องจากคนในกลุ่มถูกบางอย่างเข้าเล่นงาน ชาญที่ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เอาแต่ยืนร้องไห้ ขณะเดียวกัน ผู้เฒ่าสันโตก็ได้เข้ามาถาม ว่ามีใครเห็นเฮรูหรือเปล่า ชาญจึงได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ เขาเห็นเฮรูนั่งอยู่ในเซนดัง พอผู้เฒ่าสันโตได้ยินแบบนั้น ก็รีบไปดูเครื่องรางที่ฝังเอาไว้ทันที ซึ่งก็พบว่าเครื่องรางไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แถมบริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยเมล็ดข้าวสีเหลือง เขาจึงบอกว่านี่ไม่ใช่เครื่องรางป้องกัน แต่มันเป็นเครื่องรางเชิญผีเข้ามาต่างหาก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทุกคนถูกผีเล่นงานนะครับ และหนังก็ได้ตัดมาที่ริน ตอนนี้เธอได้ถูกผีผู้หญิงตนนั้นจับตัวไป รินจึงได้ถามว่าเธอเป็นใคร แล้วต้องการอะไร ผีตอนนั้นก็บอกว่าเธอคือโรโรปูตี ที่อยากกลับมาแก้แค้น เธอจะให้รินช่วย เพื่อแลกกับแหวนที่อยู่ในนิ้วของริน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารินใส่ไปตั้งแต่ตอนไหนนะครับ และแหวนวงนี้ มีอำนาจควบคุมทุกอย่างได้ หลายคนอยากจะครอบครองมัน แต่ก็ไม่สำเร็จ นอกจากเธอจะเป็นคนอนุญาต จากนั้นโรโรปูตีก็ได้เผยให้รู้ว่าที่มันเป็นแบบนี้ คือเธอถูกคนรักหักหลัง วางแผนจัดการพ่อของเธอเพื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ เธอที่เห็นจึงหนีเอาตัวรอด แต่ก็ถูกจับได้เหมือนเดิม สุดท้ายเธอที่ไม่มีทางเลือก จึงได้ปิดชีวิตตัวเองไป ซึ่งฟังดูแล้ว ชีวิตของเธอก็น่าสงสารอยู่นะครับ และในตอนนี้เอง ผู้เฒ่าซอนโตก็ได้พบกับเฮรู ที่กลับมายังค่าย และเขาก็ไม่ได้มาคนเดียว เขาได้พารินกลับมาด้วย เขาบอกว่าที่เขาหายไป คือเขาไปตามรินกลับมาจากโรโรปูตี แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนอยู่ว่า ในคืนนี้ พวกเราต้องแสดงละครถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเธอ พอถึงตอนค่ำ เฮรูก็ได้ทำตามสัญญา โดยเขาให้นักเรียนมาแสดงละคร และตัวละครที่สำคัญ ก็จะถูกวิญญาณเข้าสิงร่างนะครับ แต่พอมาถึงตอนจบ เนื้อเรื่องกลับถูกเปลี่ยนไป โรโรปูตีไม่ได้ปิดชีวิตตัวเอง แต่เธอสามารถจัดการกับแฟนหนุ่มของเธอได้ พอละครจบ วิญญาณของเธอก็ได้ออกจากร่างของริน ซึ่งหนังก็เผยให้เรารู้ว่า ที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะเฮรูได้แอบทำสัญญากับโรโรปูตี ว่าเขาจะช่วยเธอแก้แค้น เปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตใหม่ เพื่อแลกกับแหวนวงนั้น และแน่นอนว่า เฮรูเขาก็วางแผนมาตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ตัวละครที่เขาเลือก และงูที่เข้ามาฉกรินในตอนนั้น ก็คือเวทมนต์ดำของเขาเอง รวมไปถึงการหลอกใช้ ที่เขาให้มิกโรยเครื่องรางเรียกให้ผีเข้ามา จนทำให้ทุกอย่างปั่นป่วน แต่มันก็ไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิด เพราะโรโรปูตีไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาตั้งแต่แรก เธอมอบแหวนวงนั้นให้กับริน และรินเท่านั้นที่จะสามารถอนุญาตได้ รินที่รู้ว่าตัวเองตกอยู่ในอันตราย เธอจึงจะรีบหนี ทางด้านเฮรูก็พยายามตามจับตัวเธอ แต่เธอก็ไม่ยอม เธอถอดแหวนวงนั้นออก แล้วเธอก็โยนมันเข้าไปในกองไฟ จนทำให้ทุกอย่างได้จบลง วันต่อมา ทุกคนก็ได้กลับออกมาจากที่นั่น พวกเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่หลังจากวันนั้น รินก็ยังถูกครอบงำเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากโรโรปูตีชอบในตัวของเธอ และทุกปีรินก็ต้องกลับมาที่นี่ เพื่อให้ผู้เฒ่าซันโตขอกับโรโรปูตี ว่าคืนร่างให้กับรินซะ แต่เธอก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลา ส่วนทางด้านเฮรู เขาก็ถูกโรโรปูตีลงโทษ ให้กลายเป็นคนเสียสติอยู่ในป่า และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังมีความ dark ตามสไตล์หนังผีอินโด ส่วนบรรยากาศก็ตลบอบอวลไปด้วยความลึกลับ ติดอย่างเดียวคือเนื้อหาขัดใจไปหน่อย มีหลายฉากที่ยังดูไม่ smooth จับต้นชนปลายไม่ถูก แต่โดยภาพรวมแล้ว หนังเรื่องนี้ก็ถือว่าพอดูได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ